สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าฟันที่ผุจนปวดไปแล้วถ้าจะรักษาต้องทำยังไงบ้าง เริ่มแรกเราต้องเอาส่วนที่ผุออกก่อนนะครับกอมันออกไปเลย จากนั้นก็เปิดรูโพรงประสาทเพื่อเข้าไปทำความสะอาดด้านใน ในการรักษารากฟัน เราจะใช้ตะไบที่ดูเหมือนสว่านในการทำความสะอาดของรากฟันนะครับ พอส่วนที่มีเชื้อโรคออกหมดแล้วเราก็จะล้างด้วยน้ำยาครับ จากนั้นก็จะอุดคลองรากฟันด้วยกัดตาเปอชา หรือแท่งยางสีชมพูนี้นะครับ อุดให้แน่นๆ จะได้ไม่มีเชื้อโรคกลับมาอีก พอรักษารากฟันเสร็จแล้วก็จะทำการสร้างแกนฟันเพื่อเตรียมรับครอบฟันครับ โดยการฉีดเรซินลงไปแล้วปักเดือยแกนฟัน จากนั้นก็อุดให้เต็มก่อนครับ ที่อุดไว้เอาไว้ใช้ชั่วคราวระหว่างประเมินผลการรักษารากครับ ฟันที่อุดมานี้ก็พอใช้ได้ชั่วคราว แต่ก็ยังกัดของแข็งๆไม่ได้นะครับ พอมั่นใจว่าการรักษารากสำเร็จดี เราก็จะมาทำครอบฟันกันครับ โดยการกอส่วนรอบๆออกเพื่อเตรียมทำเป็นแกนฟัน แกนฟันก็จะเหลือเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับ จากนั้นก็จะพิมพ์ปากแล้วเอาไปทำครอบฟันในแลบ พอได้ตัวครอบฟันมาก็จะนำมายึดกับแกนฟันเป็นอันเสร็จเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการทำเยอะทีเดียว นี่เป็นที่มาของค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 บาทต่อการปวดฟัน1ซี่นะครับ